หลายคนสงสัยว่าโสมเกาหลีใช้แล้วจะดูสวยหล่ออมตะได้ขนาดไหน เชื่อไหมคะว่า ผู้ชายในฝันสุดฮอตตลอดกาลของสาวๆ เขามีเคล็ดลับหล่ออมตะด้วยโสมเกาหลีกับเขาด้วยเหมือนกัน ไหนๆก็เจอตัวหนุ่มหล่ออมตะขนาดนี้แหวนก็เลยจะไปถามเคล็ดลับพี่ก้องสักหน่อยว่า นอกจากโสมเกาหลีแล้ว พี่ก้องดูแลตัวเองยังไง ถึงได้หล่อเท่ขนาดนี้คะ
พี่ก้อง
ครับผม
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีครับ
เมื่อกี้นี้เดินแบบ
ใช่ครับ
รอเรามากเสากรี๊ดกันสลบเลยอะได้ข่าวว่าไม่ได้เดินมา15
<laughs>
ปีเลยเหรอ
ก็ประมาณนั้นนะครับ
จริงเหรอพี่ก้องนี่อำเล่นปะเนี่ย
ไม่ได้เดินมานานมากมันจะไปมีเวลาที่ไหนเดินพี่ก็เล่นดนต้รีถ่ายละคีร
โอ และดนตร อาจจะแอบเขินได้แบบว่าเมื่อกี้เดินแล้วหน้ายิ้มแบบสาวๆนี่ละลายกันสุดฤทธิ์
ไม่แอบ เขินเลยเขินเลยเขินเลยจริงๆเขินเลย
เขินเลย แล้วมีการเดินมาเขินอ่ะแล้วก็แบบสู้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 รอรอขอถามพี่ก้องนิดนึงว่ามีเคล็ดลับการดูแลตัวเองยังไงทำไมถึงได้แบบคงสภาพแบบหล่อเป๊ะคงสภาพความรู้แล้วแบบว่า
<laughs> ครับ จ้ะ
เหมือนเป็น
เหมือนควรจะพังแล้วใช่ไหม
โอ๊ยมันไม่ใช่ขนาดนั้น
ก็ต้องทำจิตใจให้เป็น สบายๆอ่ะคิดอะไรดีๆคิดอะไรบวกๆคิดอะไรที่มัน
อืม
สวยงามอีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องกายภาพเรื่องการทานอาหาร
ค่ะ
การออกกำลัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอซึ่งผมไม่ค่อยได้ทำนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม อ้าว จริงเหรอ
มันทำงานหนักนะครับก็ต้องดูแลเรื่อ่งการทานอาหารไปทานเนื้อสัตว์น้อยๆทานผักเยอะๆหน่อย
อ๋อทำงานใช อืม อืม
แล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆสม่ำเสมอจ้ะ
ออกกำลังกายนี่ทุกวันเลยป่ะคะ
ก็ถ้ามีเวลาก็แทบทุกวันนะจ๊ะขี่จักรยานอะไรเงี้ยครับ
อืม ขี่จักรยานอะไรแบบนี้นะคะแหมแล้วตอนนี้เนี่ยช่วงนี้สาวๆเขาจะอยากผิวสวยแบบเกาหลีกันโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ก้องชอบมาแบบสาวผิวสวยๆหน้าใสๆจะมองอะไรเป็นอย่างแรกเวลามองหน้าโอ้จริงหรือเปล่า
อืม ครับ อืม ขนตางอนๆ <laughs> ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะที่ผู้หญิงทุกคนอยากสวยอะ
อืม ถูกที่สุดค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ทำให้ผู้ชายมีชีวิตชีวาไปไหนมีแต่ผู้หญิงสวยๆมันก็โลกมันก็สดใสสำหรับผู้ชายไง
เราโดนมาก ใช่ไหมคะพี่ก้องค่ะโอ๊ยตายละกรี๊ดสลบคุณผู้ชมคะท่าทางว่าแหวนจะคุยกับพี่ก้องแค่นี้ไม่ได้แล้วจะต้องแบบว่าจัดหนักจัดเต็มกันสักรอบหนึ่งนะคุณพี่
ใช่ไหม เออ เออ ใช่ยินดีเลย
ทำไมพี่ก้อง โอเคปะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอตกลง <laughs> ตกลง
โอเคปะ ต้องลองนะต้องลองสัญญาโอเค
ดิวดิว
แหวนกับพี่ก้องจะไปทำอะไรต้องติดตามกันให้ได้นะคะ
<laughs> ว้าวแหวนแหวน อ่ะ ฟังเสียงเสื้อผ้าครับ
จะตามเข้าไปดูกัน เอาแบบแมนๆก็ได้ อย่างนี้ เป็นแหวน พี่ก้องเห็นแล้ว
เฮ้ย
แค่หัน
อันนี้มันสำหรับผู้หญิง